ตั้งแต่มันคู่ได้คู่มุกเนี่ยชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเลย สดใสร่าเริงซ้อมไม่ทันก็ช่างมันเลย
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวก็รู้วันเสาร์นี้ชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า
คือช่วงนี้มันช่วงของเขาจริง
ช่วงเขาจริงๆอ่ะ
เขาบอกมุกซ้อมไหมมุกไม่ไหวอะพี่แม็กไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรจ้าผมไม่ซ้อม
ถ้าเป็น อ่ะเมย์ไม่ซ้อมเหรอ
โดนบีบคอเลย
ไม่ไม่จะเล่าให้ฟังวันนั้นแหละวันแรกที่ได้รับรับรับท่าเต้นแบบเออแม็กเนี่ยวันนี้เดี๋ยวซ้อมท่าเต้นเอ็มไม่ไหวจริงๆคือมันแบบ
ง่วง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 
ง่วงอ่ะ ง่วงมากแล้วแบบต้องนอนก่อนวันนี้พอพรุ่งนี้เดินมาจากห้องซ้อม
จะจะซ้อมมุก
นั่งซ้อมเพลงอยู่กับมุก
ไม่ได้ซ้อม
คืออะไรคะ
คือมัน
คือ
คือ
เจ็บปวด
ถามมุกไม่ได้ซ้อม
อะไร
มันเจ็บ
เพลง
ไม่คือบางทีมันก็เจ็บปวดนะ
ปวดรวดร้าวทรมานใจสลายสิ้นอย่างกับโอ้โหโดนมีดแทงเข้าไปกี่แทงในหัวใจเส้นเลือดขอดกระจุยกระจายไป
คือแม่ก็อาบน้ำเสร็จแม็กเดินเอาไวเลสมาวาง เดี๋ยวเดี๋ยวคือ
ตั้งแต่ตั้งแต่รูปละตั้งแต่รูป My Map
ผมขอผมขอแก้ไขก่อน
พี่ไม่สบาย รูป My Map รูป
รูป My Map
My Map
โอ้เห็นแล้ว
โอ้โห
ไม่ใช่
นี่รูปอะไร
คิดฮอดคิดฮอดลูกผู้หญิงผู้ชายน่ารักรักกัน
น่ารักน่ารักให้โอ้โหลูกคงลูกแคนอะไรก็ได้ที่ทอดอ่ะ
รองเท้าโอ้โห
ทั้งนั้นที่เพลงใครมันจะไปรู้ล่ะเป็นเพลงที่น่ารักกว่า
ถูกคิดฮอดเป็นอกหัก
อ้าวใช่เป็นเพลง ได้
อกหักกันเป็นผู้หญิงผู้ชายรักกัน
อ๋อแต่ว่า อ๋อโอเค
อ่าก็ใครจะไม่รู้ล่ะเป็นเพลงกุ๊กกิ๊กวาดรองเท้า
ผมหูเลย เดี๋ยว
วาดรองเท้าวาดรองเท้า
ไม่ คือแม็กอะคิดมาภาพมาแล้วว่ามันต้องเป็นการเต้นไง
ลูก ไม่ว่าลูกขี้ล่ะวันหลังอ่ะ
เยอะไปเยอะ
คือหลังจากที่แม็กได้จดมาก็ควรจะเป็นอะไรเต้นแบบไฟแลบอะไรเงี้ยเออ
โอ้โห
อ่ะแล้วทำไมคิดว่าต้องน่ารักอ่ะ
คิดเองหรือเปล่าคิดเอง
ก็คิดทอดก็คือการคิดถึงไงมันก็มี
คิดว่าไม่คิดว่ามันต้องความมันดิ
เออ
ไม่ต้องร็อกดิต้องร็อก
ความคิด
เออ
อ่ะ
มันไม่ว่ากีตาร์ล่ะ
เออ
เออ
มันไม่ว่าแบบ
มันไม่ว่าแคนล่ะ
เออ
เออ
แต่เคลียร์ประเด็นไว้ก่อนคืออาบน้ำเสร็จแล้วเอาไวเลสมาวาง
แล้วมุกก็เดินมาบอกยุ่งอะไรกับแฟนฉันล่ะ
ไม่คือมุกอะมุกอะนั่งอยู่อยู่แล้วแล้วคราวนี้แม็กเอาไวเลสมา
อ่ะ
จบปึ้ง
วางแล้วก็เลย
อ่ะ
มุกเดินมาโชว์กล้วยด่วน
เออเห็น ชวนอยู่ก็เลยนั่งแป๊บนึงก็ยัง
แล้วแป๊บนึงช่วยตัดจันเห็นว่าไง
ไม่ยังบอกมุกอยู่เลยความจริงอะแม็กควรจะขึ้นไปนอนนะแต่เออเออมันไม่ใช่บทเอออย่างนี้
แล้วก็
ไม่ต้องพยายามอธิบายตัวเองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว